เจนนี่เตรียมสร้างบ้านให้คุณบูลย์ ผู้เข้าแข่งขันในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ สำหรับเรื่องราวของคุณบูลย์ผู้เข้าแข่งขันในรายการไมค์หมดหนี้ที่อยากจะหาเงินสร้างบ้าน โดยเจ้าตัวนั้นเป็นเสาหลักของบ้านหาเงินเพียงคนเดียว จนทำให้เจนนี่รัชนกที่เป็นแขกรับเชิญทนไม่ไหว ขอรับเคสสร้างบ้านให้เอง เพราะคุณบูลย์อายุเยอะแล้วล่าสุดค่ะ เจนนี่รัชนกก็ได้พาลูกสาวน้องยูจินพร้อมทีมงานลงพื้นที่บ้านคุณบูลย์เพื่อสำรวจทั้งภายนอกและภายในบ้านเตรียมความพร้อมในการจัดสร้างบ้านหลังใหม่ให้คุณบูลย์ทำเอาลุงบูลย์ถึงกับเสียน้ำตาอีกครั้งปลาบปลื้มเมื่อเห็นสาวเจนนี่รัชนก โดยเจนนี่โพสต์ทั้งภาพและคลิปความประทับใจผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ เผยข้อความอายุเลยครึ่งชีวิตแล้วแต่ลุงยังไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงเลย หลังจากนี้เจนนี่ขอมอบรอยยิ้มให้กับลุงบูลย์เองนะคะ เตรียมพบกับบ้านใหม่ของลุงบูลย์เร็วๆนี้นะทุกคน ขอบคุณค่ะ